สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับห้างทองหวังอยากมีสาขาแมคโครนครสวรรค์นะคะ วันนี้สาขาแมคโครของเราค่ะ ก็มี สร้อยคอน้ำหนักหนึ่งบาทนะคะ แล้วก็ข้อมือน้ำหนักหนึ่งบาทนะคะ เป็นงานที่เอามาลงใหม่เลยนะคะ เอามาอวดกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็เอาใจนะคะสาวกคนที่ชอบงานเลเซอร์ปัดหน้าทองคำขาวนะคะ ก็ตัวสร้อยของเขาค่ะจะเป็นงานยอดนิยมนะคะ ก็เป็นงาน เบนซ์ขั้นตุ้มนะคะ เลเซอร์ปัดหน้าทองคำขาวค่ะ ส่วนตัวกำไลนะคะ ตัวกำไลตัวนี้เก๋มากเลยนะคะ ก็จะเป็นงาน มูลคัสค่ะ เลเซอร์ปัดหน้าทองคำขาวเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็เป็นงานเข้าเซ็ตค่ะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจสามารถเข้ามาชมสินค้าได้เลยนะคะ ที่ห้างทองหวังอยากมีสาขาแมคโครนครสวรรค์นะคะ หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ศูนย์ ห้า หก ค่ะ สอง ห้า เจ็ด ค่ะ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ค่ะ วันนี้สาขาแมคโครของเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ